สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูซอยจุ๊ เมนูยอดฮิตของชาวอีสาน และก็เป็นหนึ่งในเมนูที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เนื้อกับเครื่องในมาแล้ว รวมราคาก็ประมาณ 200 บาทนะครับ เพิ่งเชือดไปสดๆเมื่อประมาณตี 4 นี่เองนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้วิธีเดิมครับ นั่นก็คือนำเพี้ยของเรามาต้มให้สุกก่อนนะครับ เพื่อความสะอาด และเพื่อให้ได้มิติรสชาติความขมและเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับผม เสร็จแล้วเราก็มาปรุงน้ำจิ้มแจ่วกันเลยครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ ตามด้วยพริกป่นนะครับ ข้าวคั่ว ผงนัวหรือว่าผงชูรสนะครับ บ้านผมเรียกผงนัวเนาะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ดีขมนะครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ตามด้วยน้ำต้มสุกสักเล็กน้อยครับผม สัก 1 ช้อนโต๊ะก็พอนะ จากนั้นก็ซอยผักของเราลงไปนะครับ ของผมก็จะมีต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบใส่หอมแดง หรือว่าสาระแหน่ก็ตามความชอบได้เลยนะครับผม ได้ที่แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ จากนั้นเราก็จะมาหั่นเนื้อกันนะครับ นี่ทำความสะอาดเขียงซะหน่อย วันนี้ผมก็ได้เป็นเนื้อ 100 บาทนะครับ แล้วก็เครื่องในรวม 100 บาท ซึ่งทางแม่ค้าก็บอกว่าเพิ่งไปรับมาจากโรงเชือดสดๆเมื่อประมาณตี 4 นี่เลยนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็น นี่บรรยากาศกำลังดีเลยครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำอาหารนอกบ้านอีก 1 วันนะครับ สำหรับเมนูนี้เนี่ยก็เป็นเมนูเรียกได้ว่าเป็นเมนูยอดฮิตของชาวอีสานเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลย ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูได้นะครับ ส่วนสูตรน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ใครชอบรสชาติแบบไหนเนี่ยก็สามารถปรุงได้ตามความชอบได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยก็มาเด้อกินข้าว ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ